พร้อมสวัสดีค่ะ ถ่ายคลิปก็อยากจะถ่ายลูกค้าก็อยากจะตอบ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เวลาลูกค้ามาคัดหน้าร้านแล้วอยากจะเลือกเฉพาะ ป้ายตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ วันนี้ปุ๊เลยอยากจะนำเสนอ ว่า ถ้าคุณมารอคัดบางทีมันอาจจะไม่ได้ใช่ไหม มายกลูกไปเลยนะคะ ถูกมากแล้วคุ้มมากๆเลย อันนี้คือ G.STAR ทั้งกระสอบนะคะ G.STAR ทั้งกระสอบเลย มี 70 ตัวนะคะ มี 70 ตัว G.STAR ทั้งกระสอบนะ มี 70 ตัว เท่าไหร่นะ
ลูกละเท่าไหร่ละ
ลูกละแป๊บนึงนะคะตัวลืม
จำได้
ลูกละ 6,300 บาท ตกเฉลี่ยเหลือตัวละ 90 บาทเท่านั้นนะในกระสอบนะ ตกเฉลี่ยเหลือตัวละ 90 บาทเท่านั้นเอง ลูกละ 6,300 บาทนะคะ มี 70 ตัว ตกเฉลี่ย ลูกตัวละ 90 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆ G.STAR ล้วนทั้งกระสอบไม่ได้หากันง่ายๆ
สีเข้มเลยนะสีเข้มเลย
คุณอยากได้แบรนด์ไหนบอกมาค่ะ จัดให้
G-Star ล้วนๆ
นี่คือ G.STAR ล้วนทั้งกระสอบนะคะ 70 ตัว 6,300 บาท นี่ขนาดน้องคนถ่ายคลิปรีวิวยัง
นี่ดูทรงนะครับเป็น
เลย
biker นะครับ นี่เป็น biker นะมีสนับเข่านะ
สวย
โอ้โห นี่ biker นะครับ
biker นี่ส่วนใหญ่เราก็ต่ำๆเวลาเราขายเนาะก็
500-600 สบายสบาย biker
500-600 นะคะ นี่คือราคาในกระสอบตัวละ 90 บาทเท่านั้นนะตัวละ 90 บาทเท่านั้น
biker นะครับนี่ก็ biker นะครับ biker
คุณขาย biker เอาว่าตัวละ 500 แล้วกัน 10 ตัว 5,000 แล้วที่เหลือกำไรล้วนๆเลยอะ่ะโอ้ยไม่อยากจะพูดดังๆไม่อยากจะเมาส์ไม่อยากจะพูดดังๆ
ตาล้วนนะครับ หาได้ที่ไหนอะตัว90 บาทเนี่ย
ใช่
นะ
สภาพแบบนี้นะคะ เอาเลยคุณไปหาที่ไหนมาให้สวยเท่านี้นะคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ
biker นะครับ
ไม่มีแน่นอน ราคานี้ตัวละ 90 บาทได้แบบนี้ biker ได้เกิน 10 ตัวชัวร์ปูว่านะ เกินชัวร์15 ตัวคืนทุนที่เหลือกำไร
ตัวด้านหลัง
สวยนะตัวนี้สวยนะ
นี่โชว์หน่อย
แจ่มมากมี belt
โอ้โห
โอ้โห
ด้วย belt หลังนี่
ไงล่ะ
belt หลังกางเกงดี
ถึงกับร้องว้าว
เดี๋ยว
แจ่ม
90 บาท เอาแบบ
นี่หลายตัวเลยนะ
นี่มีอีกนี่มีอีก
biker อีกนะ
มีอีก โอ้โห นี่ปูว่าได้สัก15 ตัว 15 ตัว 500 เท่าไหร่เนี่ย สมมุตินะ
โอ้
เข้มมาก
ติ๊กเลย
เข้มมากครับ
15 ตัว โอ้โห 7,500 กำไรไปแล้วอ่ะ
biker ครับ biker อีกแล้ว
นี่ biker อีกแล้ว
สูตรใบโพนะครับ
นี่ใบโพใบโพ
จีตา
ให้โอ้โห 6,300 เท่านั้นนะ ใครอยากได้ลูกที่ปูลงรีวิวนี้ก็ทักมาได้เลย
นี่ ตัวนี้
ตัวนี้ใบโพสวยด้วย
biker
ใครอยากได้ที่ปูลงรีวิวนะคะ
ตัวนี้เป็นผ้ายืดนะผ้าผสมยืดนิดนึงสวย
ทักมาได้เลย ทักมาได้เลยนะคะ ลูกนี้ทักมาได้เลย แล้วถ้าหากลูกนี้ขายไปแล้วนะคะ ปูมีลูกอื่น เบอร์เดียวกัน
พร้อมส่งครับพร้อมส่ง
ปูมีลูกอื่นเบอร์เดียวกันนะคะ
นี่
ตัวนี้ก้นสวยมากอ่ะ ไม่อยากจะเมาส์
เบลหลัง
ไม่อยากจะเมาส์ขอจับหน่อย
มีกระเป๋า หน้า
ไม่อยากจะเมาส์ สวยมาก สวยมาก ลูกค้ามาถามหาเยอะมากเลยไอ้ทรง biker เนี่ยหน้าร้านเนี่ย มาถามหาเยอะ ล้วนๆทั้งกระสอบนะ ไปหาที่ไหนก็หาไม่ได้ค่ะ จริงๆ อันนี้จากใจเลย
พิสตาโก
จากใจ ไม่ต้องไปไกลนะคะ ราคานี้อยู่ที่เทพารักษ์ซอยมังกรเองนะคะ
สวยนะตัวนี้นะ
อยู่ใกล้แค่เอื้อม
มีใส่ไว้อยู่
เพียบค่ะ เพียบ เพียบ เอาง่ายๆ 250 บาทนี่ก็กำไรแล้วนะ
ต้นทุน90 บาทพอดี
ไม่มีขาดทุนอะต้นทุน 90 บาทเอง
นี่ตัวนี้เป็นผ้ายืดนะ
ผ้ายืดผ้ายืดดูสีดูสี สีเข้มมาก ก้นนี่สวยอยู่เลยอะ
ก้นยังไม่บางนะไม่ขาวนะ
ใช่เป้าสวยมากเลย โอ้ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็สวย จับตัวไหนก็สวยไปหมด ใช่ สวยทุกตัว เป็นไงล่ะ 90 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องตัดสินใจนานค่ะ ราคานี้เราขายส่งนะคะ เราขายส่ง เราเน้นขายส่งนะคะ ราคาที่เราขายคือราคาส่งนะคะ ลูกค้าจ๋า ลูกละ 6,300 บาทเท่านั้นนะคะ เอาไปมีแต่กำไรค่ะ แล้วคุณได้ G-Star ทั้งกระสอบ
ไซส์คือ โอเคมากอะไซส์แบบไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินนะ
ปกติ ใช่ ปกติ
ไซส์
กำลังดีเลยอะ่ะ ดูดิงานแบบโอ้โห แล้วที่สำคัญนะคะ
พอละ
กระสอบนี้เป็นกระสอบวินเทจนะจ๊ะ กระสอบวินเทจหายากเข้าไปอีกนะคะ เป็นงานวินเทจ
G-Star นี่ในเซ็นทรัลขายกันอยู่ตัวต่ำๆ 5-6 พันนะครับ เร็วนะ
ใช่ ราคาเซลล์ใช่ไหม 5-6 พันเนี่ย เออ แล้วถ้าราคาไม่เซลล์เท่าไหร่วะ
เกือบหมื่นนะ
เกือบหมื่น โอ้ยซื้อนี้แหละพี่เอ้ย ตัวละ90
นี่
ขายสัก250ชิวๆ แต่ปูไม่ขายอ่ะ250ราคาเนี้ย 500-600อ่ะ สบายสบายอ่ะ
เออมันมาให้ นะสวยนะเอา
ได้หลายตัวเลยใช่ได้หลายตัวมาก
biker อีก ทรงขนาดว่าไม่ใช่ยี่ห้อนะ biker เนี่ย ขายเล่นๆ300
ทั่วไปอ่ะ แบรนด์ทั่วไปที่ไม่ใช่ยี่ห้อนะ แต่เวลาที่ปุ๊เห็นลูกค้าโอ้ใหม่มาก
สวยมากสีเข้ม ดูตูด
เวลาที่ปุ๊เห็นลูกค้าขายอ่ะไอ้รุ่นเนี้ยที่เป็น biker อ่ะส่วนใหญ่800นะ800
700-800
500นี่ไม่ค่อยเห็นเลย นี่ ให้ดูงานค่ะ
เข้มทุกตัวครับ
คือบางคนเขาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคัดกระสอบหรือได้มาราคาแพงไงเพราะว่าเขาไม่เจอเราไงแต่มาเจอเราแล้วก็อย่างที่บอกนะคะ
ตูดเข้ม ตูดเข้ม
ว่าลูกละ 6,300 เท่านั้น
หน้าคอก ไป
ลูกละ 6,300 เท่านั้น ตัวละ90เท่านั้นนะคะ ตัวละ90เท่านั้น คุณเอาไปขายราคาเดิมที่เคยขายนี่สบายๆเลย ก้นสวยเนาะ
เป้ายังไม่ด่าง
ไม่ด่างเลยอะเท่าที่ดูมานะ ถือว่าโอเคมากเลย นี่ หลายตัวเลยมัน
ได้เป็น biker เยอะนะนี่ก็ biker นะ
ใช่ biker เยอะมาก เพื่อนปูทักมาหลายคนมากเลยว่าที่ร้านเนี่ยมีทรง biker ไหม ซื้อมา 1,200 บ้าง 900 บ้าง
เนี่ยดูว่าประมาณเนี่ยใหญ่สุดแล้ว น่าจะ36
36ใหญ่สุดละส่วนใหญ่ที่เห็นก็32
มีตัวเดียว
34เนาะไซ
32 34ใช่
ส์มาตรฐาน
ไซส์กำลังขายเลยละ32 34เนี่ย ไม่มีตัวเสีย
ลืมไปเลย เวลาเราไว้รับห่อส่งอะไรเงี้ย ตอนนี้ถุงเราขาดแคลน โอเคค่ะ ชอบลูกนี้ก็ทักไลน์ทักแชทมาได้เลย หรือโทรมาสอบถามปูได้เลยนะคะ ส่วนถ้าลูกนี้ปูขายไปแล้วนะคะปูยังมีลูกอื่นที่เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ งานเดียวกันกระสอบเดียวกันเลยนะคะ รีวิวภายในกระสอบไม่แตกต่างกันนะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งลูกละ 6,300 บาทเท่านั้น ตกเฉลี่ยเหลือตัวละ 90 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้หาไม่บ่อย โทนสีแบบนี้คุณหาไม่ได้แน่นอนนะคะสำหรับราคานี้นะ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ปูพร้อมส่งนะคะ ปูพร้อมส่ง สวัสดีค่ะ